I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ราคาตกไม่เป็นไรสื่อดังแฉบอร์ดบริหารไม่บีบอโมริมต้องใช้แรชฟอร์ดล่าสุดทางด้าน อี เอส พี เอ็น สื่อกีฬาชื่อดังได้ออกมาระบุว่าบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่กดดันให้ลูเบนอโมริมต้องใช้งานมาคัสแรชฟอร์ดแม้มันอาจจะส่งผลต่อค่าตัวของแรชฟอร์ดก็ตามโดยที่ในตอนนี้ลูเบนอโมริมกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่ถูกบอร์ดบริหารของสโมสรกดดันว่าเขาจะต้องส่งมาคัสแรชฟอร์ดลงสนามบ้างตามรายงานล่าสุดจาก อี เอส พี เอ็น สื่อกีฬาชื่อดังซึ่งตอนนี้แรชฟอร์ดส่อแววว่าจะหมดอนาคตกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเต็มทีหลังจากที่นักเตะไม่มีชื่อติดทีมมาแล้วสามนัดติดต่อกันซึ่งตลาดนักเตะเดือนมกราคมก็ใกล้จะเปิดทำการแล้วทำให้เกิดกระแสข่าวว่าตัวนักเตะต้องการย้ายออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้ทันทีขณะที่ตัวของนักเตะเองก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าพร้อมแล้วที่จะออกไปหาความท้าทายใหม่ๆทั้งนี้ได้มีการตั้งประเด็นกันว่าถ้าหากแรชฟอร์ดโดนดองต่อไปมากขึ้นมันอาจจะส่งผลให้มูลค่าของนักเตะตกลงไปอย่างมากอย่างไรก็ตามล่าสุดทางด้าน อี เอส พี เอ็น สื่อกีฬาชื่อดังได้ออกมาระบุว่าบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่เข้าไปแทรกแซงการจัดการทีมของลูเบนอโมริมอย่างแน่นอนโดยสื่อเจ้าเดิมเสริมว่าแมนยูไนเต็ดแจ้งกับแรชฟอร์ดด้วยว่ามันไม่มีการรับประกันว่าเขาจะได้ย้ายทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้ถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่าทีมปีศาจแดงพร้อมที่จะปล่อยนักเตะออกจากทีมก็ตามแต่พวกเขาก็ต้องการข้อเสนอที่สมน้ำสมเนื้อเท่านั้นโดยค่าตัวของแรชฟอร์ดเบื้องต้นที่ทีมปีศาจแดงตั้งเอาไว้ก็คือ สี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อที่พวกเขาจะได้ระดมทุนไปเสริมทัพนักเตะใหม่เข้ามาแทนที่ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับไม่ทนแล้วสื่อโปรตุเกสแฉโค้ชผู้รักษาประตูแมนยูเสนอปล่อยโอนาน่าแล้วไปดึงตัวคอสตามาเฝ้าเสาแทนล่าสุดทางด้านเล็กคอร์สื่อชื่อดังของโปรตุเกสได้ออกมารายงานว่าเฮอร์เกวิตานโค้ชผู้รักษาประตูทีมปีศาจแดงคนปัจจุบันซึ่งเป็นหนึ่งในทีมสตาฟที่ลูเบนอโมริมดึงตัวมาร่วมงานด้วยในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดได้ทำการเสนอทางเลือกสำหรับผู้รักษาประตูคนใหม่ที่เข้ากับระบบการเล่นและไว้ใจได้มากกว่าอังเดโอนาน่าเข้ามาร่วมทีมถึงแม้ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยินดีที่จะปล่อยอันไตบายินเดียผู้รักษาประตูสำรองชาวตุรกีออกจากทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้ตามความต้องการของนักเตะที่อยากหาโอกาสการลงสนามที่มากขึ้น แต่ล่าสุดสื่อในโปรตุเกสได้ระบุว่าสถานการณ์ของมือหนึ่งอย่างอังเดโอนาน่าก็ไม่สู้ดีนะเนื่องจากผลการประเมินที่เฮอร์เกวิตตานโค้ชผู้รักษาประตูรวบรวมสถิติโอนาน่ามีผลงานที่ย่ำแย่ทำให้ล่าสุดสื่อโปรตุเกสได้ออกมาแฉว่าเฮอร์เกวิตตานได้เสนอชื่อดิอีโก้คอสตาผู้รักษาประตูทีมชาติโปรตุเกสถูกเสนอชื่อในการประชุมบอร์ดบริหารครั้งล่าสุดก่อนที่ตลาดนักเตะรอบสองช่วงเดือนมกราคมจะเปิดทำการโดยในตอนนี้ทีมปีศาจแดงกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอแลกจำนวน สี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวของดิอีโก้คอสตาผู้รักษาประตูทีมชาติโปรตุเกสของ เอฟ ซี ปอร์โตให้ย้ายมาเฝ้าเสาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงตลาดมกราคมที่จะถึงนี้แม้ว่าแมนยูไนเต็ดจะเพิ่งจ่ายเงินจำนวน สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญากับอังเดโอนาน่าโกทีมชาติแคเมรูนมาร่วมทีมก็ตามโดยในรายงานของเรคคอร์ดได้ระบุว่าทีมปีศาจแดงไม่ปิดโอกาสในการพิจารณาข้อเสนอขายอังเดโอนาน่ารวมไปถึงอันตายบายินเดียออกจากทีมหลังบอร์ดบริหารชุดใหม่ของทีมเริ่มไม่ไว้วางใจฟอร์มการเซฟของมือเก่าวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้แล้วนอกจากชื่อของคอสตามือเก่าปอโต้แล้วแมนยูไนเต็ดยังมีตัวเลือกอีกคือการดึงตัวเมลิเย่นายทวารของลีดยูไนเต็ดเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเช่นเดียวกันดูแล้วโอกาสที่จะขายได้ก็น่าจะเป็นอันตายบายินเดียมากกว่านะครับส่วนตัวแอดมินมองว่าอังเดโอนาน่าเก็บไว้เป็นตัวสำรองก็ได้ถ้าหากสุดท้ายแล้วทีมปีศาจแดงของเราคว้าตัวดิอีโก้คอสตาเข้ามาจริงๆเพราะดูแล้วอังเดโอนาน่าต่อให้อยากขายก็ไม่น่าจะมีทีมไหนกล้าซื้อแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไรสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูทีมปีศาจแดงควรจะเป็นตำแหน่งที่ต้องเปลี่ยนโดยด่วนหรือไม่หรือว่าฤดูกาลหน้าค่อยเปลี่ยนลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูพร้อมขายอีริกเซนลินเดเลิฟตลาดมกราคมนี้ล่าสุดทางด้านฟราบิซิโอโรมาโนผู้สื่อข่าวระดับสูงได้ออกมาเปิดเผยว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดกว้างในการขายคริสเตียนอีริกเซนและวิกตอร์ลินเดเลิฟเมื่อตลาดนักเตะเดือนมกราคมเปิดทำการโดยนักเตะทั้งคู่กำลังจะหมดสัญญาเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้เท่านั้นและดูเหมือนว่าไม่น่าจะได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่เพิ่มเติมแต่ในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้จะเป็นโอกาสสุดท้ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะทำเงินจากการขายนักเตะทั้งสองออกจากทีมได้ก่อนที่ทั้งคู่จะหมดสัญญาและย้ายออกไปแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์โดยรายงานของโรมาโนได้ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมที่จะขายอีริกเซนและวิกตอร์ลินเดเลิฟในช่วงตลาดนักเตะเดือนมกราคมแต่ในขณะนี้พวกเขายังไม่ได้รับข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมเข้ามาแน่นอนว่าทั้งคู่เป็นผู้เล่นที่พร้อมสำหรับการย้ายทีมในเดือนมกราคมนี้โรมาโนเปิดเผยกับกิฟมีสปอร์ตสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษโดยทางด้านคริสเตียนอีริกเซนย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบไร้ค่าตัวตั้งแต่ปี สองพั พันยี่สิบสอง ลงเล่นให้กับทีมไปแล้วถึง แปดสิบเจ็ด นัดยิงได้ เจ็ด ประตูและ สิบหก แอสซิสต์ส่วนทางด้านวิกตอร์ลินเดเลิฟย้ายจากเบนฟิก้าด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ลงสนามให้กับแมนยูไนเต็ดไปแล้วทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบแปด นัดทำไปได้ สี่ ประตูและ เจ็ด แอสซิสต์สำหรับผู้เล่นทั้งสองรายนี้ส่วนตัวแอดมินมองว่ายากเหลือเกินนะครับที่จะมีทีมไหนกล้ามาซื้อเหมือนกันดูแล้วก็น่าจะต้องรอปล่อยหมดสัญญาและปล่อยออกจากทีมไปแบบฟรีเอเจนต์ขึ้นชื่อว่านักเตะปีศาจแดงที่รับค่าเหนื่อยสูงๆขายยากทั้งนั้นนะครับแอดมินว่าไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเนวิลสุดทนแนะแมนยูลดนักเตะชุดนี้ออกไปให้หมดล่าสุดทางด้านแกรี่เนวิลกูรูชื่อดังสุดทนกับผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดปัจจุบันโดยออกมาแนะนำบอร์ดบริหารลดนักเตะชุดนี้ออกไปให้หมดซึ่งจากผลงานสุดห่วยของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แพ้คาบ้านต่อบอร์นมัธศูนย์ประตูต่อสามเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้ล่าสุดทางด้านแกรี่เนวิลอดีตกัปตันของแมนยูไนเต็ดได้ออกโรงวิจารณ์ทีมเก่าของเขาอย่างรุนแรงว่าผมคิดว่าเรื่องเชิงบวกที่รูเบนอโมริมได้เห็นคือเขารู้แล้วว่าเขามีอะไรในมือบ้างผมคิดว่านักเตะในทีมยังห่างไกลกับจุดที่เขาขึ้นไปลุ้นแชมป์การเล่นในแบบที่อโมริมต้องการด้วยระบบ สี่ สาม สาม เขาจะต้องเปลี่ยนแปลงมันอโมริมให้ทุกคนได้ลองเล่นด้วยการ rotation ทีมและผมไม่คิดว่าจะมีนักเตะหลายคนที่เขาได้ดูแล้วคิดว่าใช่เลยฉันจะเอานายขึ้นรถไปด้วยพวกเขาทั้งหมดดูแย่มากๆผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นอโมริมมีเวลา หก เดือนในการทดลองทีมแต่หลังจากนั้นเขาจะเจอกับการทดสอบที่แท้จริงเขาจะได้เห็นสิ่งที่แฟนแมนยูไนเต็ดได้เห็นมานานเป็นสิบปีมันต้องมีการยกเครื่องวัฒนธรรมใหม่นักเตะทุกคนต่างพยายามเต็มที่แล้วนี่ไม่ใช่การโจมตีเฉพาะรายบุคคลแต่พวกเขาไม่ดีพอที่จะเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะสโมสรแห่งนี้มีเป้าหมายระดับท็อปจึงต้องการนักเตะระดับท็อปด้วยสำหรับผมมันค่อนข้างชัดเจนแล้วว่านักเตะในทีมชุดนี้ยังไม่ดีพอและจะต้องทำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แกรี่เนวิลกล่าวและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ
Let's go. If you're ready, let me know. Let me know.